หาซ้ายอ่ะ
โอเคไปแล้วไปดูแล้ว
โอ้โห
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ดูเฟซหน่อยอ่ะ stream ขึ้นหรือเปล่าอ่ะ มาแล้วครับ
ตาย
มาหลังดังกว่า
ซ้ายตรงหินนะ
โอ้ย
โผล่มาว่ะ
โหดเกิน นี่เขาเล่นเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เก่งอย่างกับโปรอะ
โอ้ย
มีใครปืนกลไหมไปเอาซ้ายหน่อย
ที่สไนวะ
โอ้โหเฮียยังไม่ตายว่ะ
ยังไม่เคยเห็นแลมโบ้ไง
ขวามาตัว
กูปืนกลนะเดี๋ยวกูเล่นปืนกลละ
เฮ้ยทำไมเขาเก่งจังครับเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่ามัน
เก่งเกิน
ตายหนึ่ง
อื้อหือเฮียไอเค
เจ็บไปดิ
ต้องสเปรย์
โอ้ยเก่งเกิน จะต้านไหวไหมเนี่ย อืม เฮ้ยเขาโหดจริงว่ะ
พี่ดูซ้ายให้
อันนี้ต้องยอมแล้วอะ แลมโบ้ยังสู้ไม่ได้อะ
เออมาดิ
ตายสอง
ดีเนี่ยลูกปืนหมดทำไงดีวะ
แลมโบ้ยังต้องยอมแพ้วันนี้เฮ้ยมาซ้ายแล้ว
ซ้ายมาแล้ว
สองตัวเหี้ย
ซ้ายเอาหน่อยซ้าย
เอายากว่ะ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ดูขวาอยู่ดูขวาอยู่ดูขวาอยู่
โอ้
ซ้ายผมเอาเองไปดูขวาเลย
ขวามาแล้วสองตัวขวามาแล้วขวามาแล้ว
ตายสาม
ขวามาอีกตัว
ซ้ายจัดให้ละ
ตายสี่
ทำไมแม่ระเบิดยัดเขาวะงง โหโคตรตึงเลยไม่ไหวว่ะ
อ้าว
อืม
อ้าวมึงโดนยิงไหนวะ
ข้างบนเว้ยหลัง
ซ้ายไม่มาแล้ว
โอ้ ซ้ายไหนพี่ดิดวะ
เออหลอกปะเนี่ย
ขวาขวามันมาขวามาขวา
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาอยู่เนี่ย
เฮ้ยอะไรวะกู
เจมข้างหน้ามีปะ
ตายแล้วขวามาอีกตัว
โอ้โห
ยังไม่ได้เล็งเลย
โอ้กระโดดเป็นกบเลยว่ะ
โอ้โหไอ้เฮียแม่นจังวะ
โอ้โหได้ตัวเดียว
โอ้ยโหเล่นมาตั้งนานได้ตัวเดียวจริงอะ จะเล่นเก่งกันไปไหน
ซ้ายเคลียร์ยังครับ
ยังอยู่หน้าหินตัวนึง
แม่นจังนะไอเวน
เจมอยู่ฝั่งโน้นเจมตัวนึง
ตายสี่
อุ้ย
เอ้ยตายห้า
เหี้ย
สวย
เห็นได้ไงวะ
โอ้โหเขาไม่ดันแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วแล้วขวาขวาขวา
หลังเกิดแล้ว
เกิดที่เรานะเกิดที่เรานะ
ทำไมเขาตายยากจังวะ
เฮ้ยกระสุนหมดใครมีเขียว โอ้ยโอ้ยเขาเกิดนี่แล้วโอ้โห
เออไม่หนุกแหละ
โอ้โหเฮ้ย น้องมันนำ33เลยนะ
น้องไหนเนี่ยพี่
ไอ้น้องทีมเนี่ยไง นำเรา3-4แล้วอ่ะมันมีน้อยกว่าคนน้อยกว่าเราอีก
ใครแจกอ่ะ
เขาบอกอยากได้ตึง
เฮ้ย
พี่ไม่ได้แจกแน่
มามามาเดี๋ยวเข้าไปช่วย
ๆจบสนับสนุนหนึ่ง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาเอา
โอ้ยทำไมมันตึงอย่างวะเนี่ยตึงเกิน
เออไอ้เหี้ยเขาเดินเลย
มาขวาหน่อยมาขวาหน่อยมาขวาหน่อย
เขาเก่งเกินอ่ะ
ไปขวา
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาทางซ้ายเข้ามาทางซ้าย เข้ามาทางซ้ายแล้ว
โอ้ค่าเสียหาย10,000เนาะ
ไปเครื่องบินนะเครื่องบินนะเครื่องบิน
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันเหมือนกับเห็นน่ะ
โอเค
เนี่ยไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะ
โอ้โหสองตัว
เออเห็นได้ไงวะงง ขอกระสุนเขียวมั้งดิใครเหลือมั้งอะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรายงานก่อนเดี๋ยวตายรายงานดูก่อน
เฮ้ยมัน
มันรู้อ่ะมันออกมามันก็ส่องเลยอ่ะ ทั้งที่หมอบอยู่ด้วย
เกิน เกินไป
เนี่ย
มันเรากับเขามันต่างกันนะครับ
คนละชั้นเหรอ
ใช่เราเล่นไม่มันเล่นบ่อยแล้วพวกนี้
ใช่ครับ เซียนครับ
โอ้โห
ทีมบ้าอะไรวะเนี่ยไปแข่งกันที่ ไปแข่งเลยปะถ้าเล่นเก่งขนาดเนี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มาแล้วผมมาแล้ว
โอ้ตึงเกิน
เหี้ย แพ้เว้ย
ฆ่าได้สี่ตัวเนี่ย
นี่อะไรจะสี่แล้ววะ
ฆ่าได้ห้าตัวเองเนี่ย บ้าบอ
เออ
เอ้าทำไมผมไม่มีปืนอ่ะ
ยังพี่ยังใจเย็น
มันต้องฝึกเยอะครับ
โอ้ โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่เอาอย่ายิงก
เฮ้ย โอ้โหแล้วยิงเลยเหรอูโอ้ศพแรกเลยกู ไปเกิดที่โล่งได้ไงวะ
เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียตกใจก็มา
เนี่ยดูดิ
ไม่อยากจะว่าอะไร
ออกแล้วนะ
เฮ้ยมันรู้เกินรู้เกินโหรู้เกินมึงอะ
รับไปขวา กูรับไป
รู้ได้ไงวะ
สวยยึดเลย รับมึงดันขวาไปเลยกูเข้ากลางแล้ว
ดันดิ
ซ้ายหนึ่งกลาง
โอ้โห
โอ้ยเฮียไม่ตายไม่หลอกตี
ตัวเนี้ยเครื่องบิน
เฮ้ยมาข้างหลังแล้ว
โอ้โหสไน
เปิดไอ้เฮียโอ้โหไอ้สัตว์
สวยดัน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  ดันเลยดันดันดัน
เต็ม
โอ้อยู่ตรงซ้ายตรงนึงว่ะ
โอ้ยโอ้โห ทำไมแม่นเกิน เล่นยังไงก็ไม่ชนะได้อย่างเงี้ย ตายหมดยังเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตายเถอะ
บนเครื่องบินวะ
แม่นจัด เย้ยปาระเบิดแม่นเกิน ใช่ปะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
เข้าไม่ถึงตัวแม่ง
RL
ถ้าเกิดไม่รู้จักนี่กูรายงานเละเละแล้วเนี่ย
เข้าไม่ถึงตัว
กูรายงานไว้ก่อนเลย กูรายงานไว้ก่อนเลย ให้เขาตรวจสอบเอา
มาเลย
โอ้โห
ตัด M4 เข้าไป
เอาที่ดิบังก่อน
หมอกดันลงอีก
สนับสนุนหนึ่ง บอกมาลงในตอนนี้วะ
เปิดโปรแล้วอีก
ขนาดหมอกไม่ลงยังยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เจอระเบิดแม่นยังวะ
สนับสนุนอย่างเดียวเลยกู เฮ้ยไปแล้วซ้าย ออกขวาตัวออกขวาตัว ขวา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 เจมส์
เล่นเบอร์เร็วเว้ย ต้องเล่นปืนกลแล้วนะบอกลงเล่นปืนแรงเลยวิ่งไปชิด
ครับพี่
ไม่
เอาเขาดันมา
คือมันหันมาไวมากเลย
เฮ้ยหน้าหน้าเครื่องบินนะ
ตายตายตายขวาตาย กระสุนเขียวกูก็หมดอีกแล้ว มีใครตายหาฝั่งนี้ไหม โอ้ตึงตึงตึงจริงอ่ะ มันบอกขอตึงตึงตึงจริงครับเนี่ย
ยึดขวาได้แล้ว
โอ้
เกินไป
เยอะเกินไป ขอรายงาน
เดี๋ยวพวกนี้รู้เรื่อง
ขอรายงานได้ไหมเนี่ย
อื้อหือไอ้หมอกตัวหนึ่ง
เฮ้ยได้สนับสนุนเว้ย
ขวา มายึดขวามายึดขวา หลังไอ้ดอบหลังไอ้ดอบ
เฮียมันเห็นเราได้ไงวะ
ดัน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 
ดันเลยดันเลย
แรงก็ไม่
เกิดแล้ว โอ้สองตัวเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมมันเกิดไวจังวะ
วิ่งไวด้วย
แต่ก็แอบตึงเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วรู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนอะรู้ดิชิบหายเลย
โอ้
โอ้โห
โอ้สวัสดีครับ
ได้ราบคาบเลย
ตายไป28เลยวะเหี้ย
โอ้โหเกิน37อ่ะดีโด
โดนละนาวเลยวะ
เกินครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คนเยอะยิ่งไม่ดีนะคนเยอะ
สวัสดีครับผม
ยิ่งเยอะ
คนเยอะยิ่งน้อยยิ่งนี่
คนเยอะยิ่งโดนเยอะ
สวัสดีครับ มาครับ
เอาต่อไหมพี่
เค
เอาต่อดิเอาต่อดิ
เชิญหน่อย
โอ้ยตึงเกิน
เอาน้ำดิดผมไหมครับ
นี่
เอานดิดไปบวกที
ฮะ
เอาลุงดิดไปบวกที
บวกอะไรครับ
เอาไปแจกคิว เอาไปแจกคิวให้ฝั่งนี้หน่อย
ได้ดิได้ดิมาอยู่ที่ผมก็ได้
เอาดิ เดี๋ยวไปให้
ทีมโดนละทีมไล่แล้วเอาตะดิดไปดิ
โอ้ย
อ๋อผมไม่ค่อยดีนะบอกก่อน
เอาไปดิ
ได้มาอยู่ที่ผมก็ได้
แอบตึงแอบตึง
ไงเด็กโก้เด็กโก้เล่นเปล่า
ก็
ทรายเหรอ
โคตรเย็นอ่ะ
สวัสดีครับ
ไอโก้แม่งเงียบ
สวัสดีครับ มีคนมาแอบฟังครับ
ไอโก้มากูไปซอคัมก่อนละ
เอ้ยไอโก้
อ้าวกูไปสักครั้งเหมือนกันกูไม่อยู่แล้ว
ว่าไงเพื่อนโอม
อยากบวกก็อยากบวกเปล่าอยากได้แบตกับทีมผมป่ะครับ
อยากหนึ่งหนึ่งมากกว่าครับเดี๋ยว
ก็มาดิก็มา
กดแล้วนะ
สตรีมอยู่ดี
กดเลยกดเลย
สตรีมอยู่ดีหนึ่งน้ำหก
ก็จะกดทำไมล่ะ จะกดทำไมล่ะ โอ้
โอ้ยังไงโก้ไปเล่นสักคำดีกว่าไม่อยู่แล้วเบื่อโก้ว่ะ
ไปเถอะพี่
ปาแมนปะ
บอกแล้ว
เออกู
ซื้อด้วยเดี๋ยวซื้อด้วยเดี๋ยวซื้อด้วย
โอเค ย้ายไปให้หมดเลย จบนะโก้
โหดเกิน
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
ดีดูนี่อยาก
กำลังเข้าเกมกำลังเข้าเกมรอแป๊บนึง
อยากให้มัน stream ให้ดูจริงๆนะเพราะมันเล่นยังไงอ่ะ
โหดเกิน ซื้อโปรอะไรมาซื้อโปรมองเห็นเหรอ หรือยังไง
ใครเล่นเนี่ย
ฮัลโหล
ว่าไงครับส้มจี๊ส
ยืมตังค์20สิ
รู้สึกว่ามีคนผู้หญิงแถวนี้เขาจะยิงคอมเมนต์นะครับ
ฮะ
ไอโกก็ไม่โสดรัฐก็ไม่โสดนะฟอร์ดก็มีลูกเจมก็มีผัวเจมก็
โคตรตัดบทชาวบ้านเลย
เออจริงๆพี่แชมป์อะไรครับเนี่ย
อย่างสุด
เนี่ย
เกิน
โกก็มีเมียแล้วรัฐก็มีเมีย
เออ
ทุกคนมีเมียหมดยกเว้นพี่คนเดียว
เบิร์ด
อะไร
อย่างนี้เขาเรียกว่าจระเข้ของขวางคลองใช่ไหม
ขวางคลองของจริงนะครับเนี่ย
อ่ะ
ไอ้เคหรือน้องเค
เออ ไอแจม
ว่า
ปกติโรงเรียนนี่ให้ไว้ผมอะไร
ผมเกรียน
เสียงโก้เบาๆวะ
ไม่เหมือนเองจะเล่นไปแล้วว่ามุงเนี่ย
เอ้ยยิงตาดิดว่าตาดิดไม่อยู่ทีมเราใช่ไหมนะ
โอเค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 พี่ไม่แซวพี่ไม่แซวเล่น
เอาตัวแจกไปนู่นแล้ว
เออพี่รัฐพี่
ว่าโก้กับเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ไม่กลับพี่รัฐ
ฮะ
น้องเขาลบผมเป็นเพื่อนแล้วพี่
เอ้ยโอ้โหเอ้ยเองไปแจกเนี่ย
นิสัยไม่ดีไง ก็
ก็
ไปไหนกับเขาอยู่กับเมีย
หมดเลยเหรอ
ก็ไม่มีใครดึงผมสักคนน่ะ ไม่เล่นใช่ไหม
ดึงอะไร ดึงอะไร
ทีมไหนวะเนี่ย
อันนี้เกมไหนวะเนี่ย
ดึงอะไร
ทำไมเขาวิ่งไวอ่ะทำไมเขาวิ่งไวอย่างไร
โก้ความรอแป๊บเดียวเนี่ยมันเข้ากดเข้าไปแล้วอ่ะแป๊บเดียว
ชุดปูสีแดง
เดี๋ยวก็จบแล้ว
ชุดปูสีแดงวิ่งโคตรไวเลยดูดิ
เจม
เนี่ยดูดิวิ่งโคตรไว
ปกติ นี่ให้ไว้ผมให้ผมสั้นหรือผมยาว
ได้หมด ผมสั้นก็ได้ผมยาวก็ได้
ผมเป็นแฟนคุณได้ไหมครับ
น้อง
แล้ว
ใช่ใช่
แล้ว
ผมเป็นแฟนคุณได้ไหมครับ นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
โอ้ ง่ายเกิน
ปล่อยขอพื้นที่ให้น้องผมเล่นมุกหน่อยครับ
ไม่ใช่มุกนี่มันไม่ใช่มุกไม่ใช่มุกอันนี้มันจริงจังนี่มันจริงจัง
ไม่เขาเลือกเป็นเพื่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
แจมแล้วก็อะไรนะจะถามว่าแล้วปกติเนี่ยผมไว้แจมไว้ผมสั้นหรือผมยาว
เดินด้วยกันเดินด้วยกันเดินด้วยกัน
เฮ้ยแต่ผมโสดนะ
โหเฮียอะไรนะมันคุยกับเมียอยู่ไอสัตว์
อ้าวคุณพูดอีกที
โอ้ย เฮ้ยโอ้โหโหดเกิน เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย
พี่แชมป์แม่งตัดบทเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ย
โอ้โหเนี่ยไม่โดน
ฟิล์ม
เขาอยู่ซ้าย
ขอตั้งหน่อย
มาเกิดฝั่งเขาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เอ้านะ
ฟิล์ม
เพื่อนจะนอนอย่างนี้พี่
กูเปิดโปรได้ใช่ไหม
ขออย่าเปิดโปรมากกว่า
ฟิล์ม ขอตั้งหน่อยไอ้
โอ้โห
โอ้ยทำไมเขาโหดกันจังครับเนี่ย
มันเคาะยังไงวะ
สองตัว
โอ้สามตัว
โอ้ยังยิงไม่ได้ตัวเลยเนี่ย
เขาเหมือนรู้อ่ะ รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ดูได้ไงอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับผม
แมนโดนแล้วเฮ้ยรู้ได้ไงว่าอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหเจ็บ
ไม่ใช่แล้วผมบอกแล้วพี่เจมมาโป๊ เดี๋ยวนี้พี่เจมเขาไม่คุยกับผมเลยว่ะ ฮะ
ได้
โอ้ตายเจ็บเลย
ได้โอ้ย รัดมันวิ่งหารัดเลยว่ะ
เฮ้ยเออว่ะแปลกว่ะ งงมากอ่ะ
เกม
ไหนปะวิ่งหาผมเลยอ่ะเนี่ย
เกม
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ มันใช่ปะเนี่ย
เออใช่พี่เจมเงียบว่ะน้องเมาส์เล่น PUBG ไหมเอ้ย PUBG ว่ะเอาวี
สนุกเหรอสนุกเหรอหนู
ก็โอเคนะเหมือนเราได้ซ้อมมือ
แบบน้องหวาน
ใช่เจอแบบนี้
เออเมื่อวานนะพี่กีตาร์เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ทั้งตัวเลยไม่อยากเล่นด่านนี้เลย
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าทำไมต้องไม่รู้อ่ะ ทำไมเวลาพี่โก้ถามแล้วแบบต้องไม่รู้ตลอดเลย
เอาก็คุณไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
ไม่เจอตัวก็ mark จุดให้กันด้วยจะได้ช่วยกันจริง
เอ้ยมาดิ
ไม่ได้ตัวเลย
มาดิ
กระสุนหมดกระสุนหมด
เหมือนมาโชว์
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นซ้ายพี่แชมป์ซ้ายไปแล้วตัวนึง
เหี้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยหัวรัวๆเลยว่ะ
เสมอแล้วเสมอแล้วอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
จะกลัว
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ครับ
ว่าไงจ๊ะลูก
สวัสดีครับ
จ๋า
มันอยู่
มัน
โอ้
เนี่ยไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
พี่เล่นกับตี้ใครนะพี่แมน
เกินไปแม่นเกิน
ไม่แม่นครับพี่เจอตี้ที่มันเข้ามาเมื่อกี้ใช่ปะ
พอละไอ้สัตว์กูไม่เล่นละไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เล่นได้ป่าวะ มันใช่ป่ะเนี่ย
อันนี้พี่เล่นกับใครเนี่ย
ไม่โปรไม่โปร
เลยเพื่อนโก้แหละทีมเพื่อนโก้อะ
ไม่โปรครับไม่โปรสักคนครับว่ามั่นใจได้ครับ
ก็เก่งกันเกิน
skill play เพื่อนผมมี skill play เพื่อนผมมีครับ
มึงเล่นกันไปเลยไอ้เหี้ยกูเล่นปกติกูคนเดียวไป
หนีไปสักคำหนีไปสักคำหนีไปสักคำ
เออมา
เลยพี่แชมป์ไปไหน
นี่เกมมันซื้อสักคำจริง
ซื้อสักคำดีกว่าวะ ไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวเหมือนกันแลมโบ้ยังไม่ไหวเลย
โอ้โห
ไอ้กูซื้อให้ดูสักคำเนี่ยไอ้สัตว์เวลาเนี่ย
ฮะนี่เหรอพี่
โอ้ย
อยู่นะใกล้
โอ้ย เอาเลยเอาเลยแชมป์ได้ข้ออ้างแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็น สคำพี่แนะนำหนีสคำ
สองตัวเขาเกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยเขาเล่นกันแบบ
โอ้โหมาดิ
เฮ้ยไปแข่งจีสปอร์ตเถอะ ถ้าเล่นเก่งขนาดเนี้ย
ก็ตีแข่งไงพี่
ตายซะ
ไอ้เบิร์ด
แต่ก็รู้อยู่ว่าอยู่ไหนอะระเบิดมาถูกอีก
กูสองตัวนะ
แต่ก็ไล่กันอยู่นะทำเป็นเล่นไป แต่ก็ไล่นะแต่ก็ไล่กันอยู่นะ
ได้ยินเสียงได้ไงวะ เรานำอยู่2 ตัว
พี่ตดเสียงดังป่ะ
เดี๋ยว
ขออีกทีหนึ่ง
ตึงตึงตึง
ผมได้เดี๋ยวผมไล่เอง
นี่ขนาดว่าเอาจันมายังไม่ไหว
โอ้ยังไม่ตายได้ไง
แพ้2 ตัวว่ะ
โอ้โห
แพ้2ตัว
ก็แอบตึงเหมือนกันน่ะ
ตึงตึงตึง
ได้อยู่ได้อยู่
แอบตึงอ่ะตึงกับไข่ผมหน่อย
ตึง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 
แต่ไข่ผมต้นกว่าดิ
เพราะฉะนั้นไม่ไปสาคำใช่ไหมครับ
ไปดิ
ไปครับ
เอา
ใครๆเขาจะไปกันหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮีย วิ่งเลย
โอ้โห
ฟิล์ม
โห เขามาแบบดันกันเลยนี่หว่า
พี่ดักเอา
3 แล้ว 1 บาท ถือละ
ดักเอาดักเอา
โหลดแป๊บโหลดแป๊บ
อีกฝั่งนู้นฝั่งนี้
ตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ตั้งเป้าไว้แล้วตีไว้หน่อย เฮีย
เฮียไม่เล่นด้วยพี่
โอ้โห
มีแต่คนนะพี่
เดแมน
นี่พี่ดักเอา
โอ้กระสุนเขียวไม่มี
ไอ้เหี้ยระเบิด
นี่จะไปทำกันหมดเลยใช่ไหมครับจะออกแล้วนะ แต่ว่าไง
ลากไปลงเลย
เบิร์ด
โอ้วิ่งไปแล้วตาย
เบิร์ด
โอ้
เบิร์ด
ว่า
วันนั้นโทรมาทำไมพี่
ยืมตังค์
เดี๋ยวผมน่ายืมพี่ขอพี่เบิร์ดหน่อยมาไหนๆก็วันเกิดแล้ว
เอาเท่าไหร่บอกมาเลย
นี่ถามเฉยๆใช่ไหมพี่
ฮะ
ถามเฉยๆใช่ไหม
เอาจริง
โอนมาเลยครับ5 บาทพอละ
โอ้ยเยอะเกินพี่ไม่มีอ่ะ มาสุด2 บาท โอ้ ก็เก่งกันเกินก็เก่งกันเกิน
เท่ากันแล้วเท่ากันแล้ว
ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ ตับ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 พลัดพี่
แป๊บนึงนะหูอื้อว่ะ
โอ้ยโดนระเบิดโอ้ชิบหายเลย
ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้า
ไม่ตายตายตรงนี้หรอกกู
ไอ้เชี่ยโคตรเยอะ
ไม่ใช่นะเองกู
โคตรเยอะเลย ทุกคนฝั่งซ้าย เริ่ม สปอร์ตลุย
เดี๋ยวมันรอกันเรามาเจอกัน
นำละนำละ
เฮ้ยมีคนใส่คิวที่สูตรอยู่คนนึงว่ะอยู่ด้านขวา
จะแจกเรานำ
เอาพี่เจไม่ได้เล่นกับพวกพี่
มีคนใส่คิวที่สูตรว่ะเออ ตายได้เหมือนกัน
จะเดินยิงเลยเหรอวะ
ก็โหดเกินมาหลังกูอีก
หน้าหลัง
เฮียเล่นเป็นแซนด์วิชเลยกูทีนี้
เฮ้ยมาข้างหลังว่ะ
ไม่ใช่ข้างหลังแล้วพี่ผมเห็นพี่ย่องอยู่ เอ้าอยู่ไหนวะ
แค่น้ำพี่
เจมส์ไปขวาแล้วเจมส์
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ มันตึงเกิน
ขวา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 
เข้ามา
แปลกว่าพี่เจมทำไมเขาไม่คุยกับผม
ไม่รอดแต่ตะลุงคิวรีสูตรเนี่ย เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
อยากให้มันไลฟ์สดเลย
อยู่ไหนเจมส์ซ้ายหรือขวา
เออไลฟ์สดดิไลฟ์สดดิแน่จริงเปล่า
เห็นว่าพี่เจมพูดแล้ว
โอ้ยเฮียสอนบอกจัด
แรงอยู่ครับ แล้วเขาก็เงียบด้วยนะ
อุ้ยพี่เบิร์ดดีกว่า
โหลดสกัมอยู่ เดี๋ยวมา
เจม
เอ้ยโอ้โห
โง่
นาฟอดซื้อตะคำแชมป์ซื้อแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ได้6ตาย16
แพ้แก้วอ่ะ
เดือดจัดเลยว่ะ
นี่ไงเจ้าตัวนี่ไงเจ้าตัวเขาโปรนะคนเนี้ย
คนจริงอ่ะต้องยอมรับว่าโปรนะ
ฮะ เอ้ไอวิทโก้อ่ะเอาว่าเราอ่ะเอาว่า
ไม่มีใครเล่นแล้วเขาหนีไปสักคำกันแล้วป่ะเฮียเอาไงดีวะโอมแล้วกูอยู่ PUBG คนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
เล่นสักคำแล้วหำใหญ่นะ
จบแล้วทีนี้เขาทิ้งละ ไปยุบไปครับยุบเถอะ
เขาเล่น2เกม
ยุบเถอะทีมผีบ้านเนี่ยยุบเถอะ
ทีมผีบ้ายังอยู่
ใครซื้อแล้วมั่งเนี่ยสักคำเนี่ย
แชมป์ซื้อแล้ว พี่ฟอร์ดกำลังจะซื้อตามเหลือพี่คนเดียว
พี่เบิร์ดซื้อให้หน่อยดิ
ซื้อมาเดี๋ยวโอนเอาบัญชีมาเดี๋ยวโอนเงินให้
เฮ้ย
แชมป์ปิดไมค์ว่ะแชมป์โกรธว่ะแชมป์โกรธ
ใช่เหรอพี่เอ้ยเดี๋ยวลุงดิดเขาเอ้ยลุงดิดอ่ะนะฟอร์ดจริงกันเนี่ยเอ้ย
จบการ